วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาที่เคยมีราคาซื้อขายสูงถึง สิบห้า ล้านบาทครับ นาฬิกาเรือนนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปดูรีวิวกันเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเจ Horology Movement สำหรับวันนี้ครับ ผมจะมารีวิวนาฬิกา Richard Mille RM ศูนย์ ห้า ห้า White Bubba Watson ครับ เป็นนาฬิกาที่เป็น Special Edition ที่มีหน้าปัดเป็น Skeleton เลยนะครับ และนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยยังเคยมีราคาที่โดดไปสูงถึง สิบห้า ล้านบาทครับ โดยก่อนที่จะเริ่มรีวิวทางผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวนาฬิกาครั้งถัดไปจากช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนาฬิกา Richard Mille และประวัติของเรือนนี้กันก่อนครับ Richard Mille แบรนด์นาฬิกาที่สร้างชื่อเสียงกระฉ่อนโลกในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบ ปีครับ แบรนด์นี้เกิดขึ้นจากคุณ Richard Mille ชื่อเดียวกันกับแบรนด์นาฬิกาของเขาเลยนะครับ โดยเขานั้นได้เข้ามาในอุตสาหกรรมของนาฬิกาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นครับ โดยผ่านการทำงานในวงการนาฬิกาและเครื่องประดับ อาทิเช่นบริษัทโมบูซองที่ผลิตเครื่องประดับและอัญมณีชื่อดังเลยนะครับในประเทศฝรั่งเศส และก้าวขึ้นเป็นตำแหน่งผู้จัดการได้ในที่สุด และตัวคุณ Richard Mille ยังห้อมล้อมไปด้วยบุคคลที่มีความสามารถรอบตัว เช่นคุณจูริโอปาปี้ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาของ Audemars Piguet และด้วยประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาของ Richard Mille นั้นทำให้เขาอยากขีดเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง สุดท้ายครับได้ตัดสินใจออกจากบริษัทโมบูซองและในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองครับ Richard Mille ได้ตัดสินใจเปิดแบรนด์นาฬิกาหรูภายใต้ชื่อของตนเอง โดยใช้ชื่อว่า Richard Mille เอส เอ โดยมีการร่วมทุนกับ Audemars Piguet เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะครับ โดยตั้งใจจะสร้างจุดขายและจุดที่แตกต่างให้กับนาฬิกาของตนเอง โดยทำลายข้อจำกัดเดิมๆ โดยการสร้างนวัตกรรมที่การเอาวัสดุจากรถแข่ง Formula วัน และวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ เครื่องบิน ยานพาหนะต่างๆ มาบรรจุลงในนาฬิกาเป็นครั้งแรกครับ และใช้สโลแกนของบริษัทว่า A Racing Machine on the Wrist ถัดจากนั้นมา สาม ปีในคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ในงาน Basel World ทาง Richard Mille ได้เปิดตัวนาฬิกาเรือนแรกของทางแบรนด์นะครับ โดยมีชื่อว่า RM ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง To Beyond ด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ทรงถังเบียร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุด มีการผลิตเพียง สิบเจ็ด เรือนเท่านั้นและผลิตด้วยมือทั้งหมด เป็นนาฬิกาที่มีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่ผู้คนณเวลานั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน และยังมีราคาสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการนาฬิกา และสื่อหลายสำนักต่างตั้งฉายาให้กับนาฬิกาเรือนนี้ว่า The Dawn of a New Era in Watchmaking หรือที่แปลว่า รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ในการผลิตนาฬิกานั่นเองครับ จากนั้นไม่นานครับ แบรนด์ Richard Mille ก็ก้าวสู่แบรนด์ผู้ที่ผลิตนาฬิกาที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลก และในปี สองพันสิบเอ็ด ทาง Richard Mille ได้มีการพัฒนานาฬิกาที่ออกแบบขึ้นสำหรับนักกอล์ฟครับ โดยได้BUBBA WATSON นักกอล์ฟมืออาชีพที่เป็นแชมป์ พี จี เอ Tour ทั้งหมด สิบสอง รายการ และยังเป็นแชมป์เมเจอร์ในการแข่งขัน Master Tournament ในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ อีกด้วยครับ พร้อมทั้งยังเป็นนักกอล์ฟที่มีผลงานดีเป็นอันดับที่สองของโลกครับ แต่ผมขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเป็นนักบิน นักแข่งรถหรือนักกีฬาต่างๆเนี่ย คุณคงมีนาฬิกาจักรกล นาฬิกากลไกให้เลือกมากมายไม่ขาดสายใช่ไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นนักกอล์ฟ กีฬาประเภทนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนความตายของนาฬิกาจักรกล เพราะการเหวี่ยงไม้เพื่อตีลูกกอล์ฟออกไปในความเร็ว สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงนั้น มีแรงเหวี่ยงที่มหาศาลมากๆครับ นาฬิกากลไกอาจจะได้รับแรงเหวี่ยงที่เกิดขึ้น และทนมันไม่ไหวอาจจะส่งผลต่อฟังก์ชันการใช้งานได้ และนาฬิกาจักรกลยังมีโอกาสส่งแรงสั่นสะเทือนไปที่ข้อมือและแขน อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของนักกอล์ฟได้ครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาจักรกลผู้คนที่เล่นกอล์ฟจึงไม่นิยมนำมาสวมใส่นั่นเอง ซึ่งทำให้ Richard Mille ได้เปิดตัวนาฬิกาที่รองรับในเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือ RM ศูนย์ สาม แปด ครับ ที่เป็นนาฬิกาที่สามารถทนต่อแรงเหวี่ยง ทนต่อแรง G ได้ และยังมีน้ำหนักที่เบามากๆ และในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ทาง Richard Mille ก็ยังพัฒนาต่อในด้านของวัสดุความทนทานและการต้านแรง G ทำให้เกิดนาฬิกาที่พัฒนามาเป็น RM ศูนย์ ห้า ห้า โดยความพิเศษของ RM ศูนย์ ห้า ห้า นั่นคือนาฬิกานั้นสามารถทนแรง G ได้ถึง ห้าร้อย G ครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินจะจินตนาการได้ เพราะว่าแค่ ห้าสิบ G นั้นก็อาจจะทำให้มนุษย์เราถึงแก่ชีวิตได้แล้ว เพราะงั้น RM ศูนย์ ห้า ห้า จึงเป็นนาฬิกาที่ล้ำยุค ตอบโจทย์นักกอล์ฟ สามารถรับมือกับแรงสั่นสะเทือนทั้งหมดตอนไดฟ์ลูกกอล์ฟได้ และนี่คือนวัตกรรมใหม่ของนาฬิกาที่ตอบโจทย์กับกีฬาที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองครับ และนี่คือที่มาที่ไปของนาฬิกาเรือนนี้ครับ ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรีวิวนาฬิกาเรือนนี้กันเลยสำหรับ Richard Mille RM ศูนย์ ห้า ห้า White Bubba Watson Special Edition Skeleton Dial ครับ ตัวเรือนมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร เคสตัวเรือนมาด้วยรูปทรงถังเบียร์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Richard Mille อยู่แล้ว โดยความพิเศษคือ bezel หรือขอบของหน้าปัดนั้นทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า เอ ที แซด คือเซรามิกที่ได้รับการทอผงอลูมิเนียมออกไซด์ที่ฉีดด้วยแรงดัน สองพัน บาร์ครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่ทนรอยขีดข่วนได้สูงมากๆ และสีที่ไม่เปลี่ยนแปลง และยังเป็นหนึ่งในวัสดุที่มีความแข็งแรงที่สุดในโลกครับ และเคสตัวเรือนด้านหน้า และฝาหลังของตัวเรือนทำมาจากไทเทเนียมเกรด ห้า เกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ พร้อมทั้งมีการเคลือบยางป้องกันสีขาวที่ฉีดด้วยแรงดันสูงรอบๆไทเทเนียมนั้นอีกที ที่ช่วยป้องกันแรงสั่นสะเทือนทั้งหมดที่เกิดขึ้น และยังรักษาพื้นผิวให้นาฬิกานั้นสวมใส่ได้สบายนั่นเองครับ ที่สำคัญคือเคสโอบรับกับข้อมือได้อย่างดีมากๆ ออกแบบมาให้โค้งรับกับข้อมือตามหลักสรีรศาสตร์ เพราะต่อให้คุณมีข้อมือเล็กแค่ สิบห้า เซนติเมตร นาฬิกาก็ยังโอบรับกับข้อมือของคุณได้อยู่ดี ถือว่าสวมใส่สบาย แข็งแรง และบอกเลยนะครับว่านาฬิกาที่ทำมาจากเซรามิกสีขาวเนี่ยแทบจะไม่มีบนโลก เรือนนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะทำมาจากเซรามิก เอ ที แซด สีขาวอย่างที่ผมแจ้งไปนั่นเอง กลไกของนาฬิกา Richard Mille เลือกใช้เป็น caliber RM ยู แอล สอง ครับ ซึ่งเป็นกลไกแบบ skeleton ที่สามารถมองเห็นการทำงานของกลไกต่างๆได้อย่างชัดเจน แผ่นฐานและสะพานของนาฬิกานั้นทำมาจากไทเทเนียมเกรด ห้า เช่นเดียวกับเคสตัวเรือนด้านหน้าและด้านหลังนั่นแหละครับ เกรดเดียวกับอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ พร้อมทั้งยังมีการเคลือบ พี วี ดี สีดำ และมีไททันไลท์เป็นส่วนผสมด้วยที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิตนาฬิกาของ RM นั่นเองครับ ซึ่งส่วนประกอบต่างๆนั้นบางมากๆครับ และมีน้ำหนักรวมเพียงแค่ สี่จุดสาม กรัมเท่านั้น ถือเป็นกลไกที่มีน้ำหนักเบามากๆนะครับ และน้ำหนักที่เบาเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆครับที่ยังสามารถต้านทานแรง G ได้ถึง ห้าร้อย G พร้อมทั้งกลไกยังถูกยึดไว้ด้วยโชคอัพทั้งหมด สี่ จุด ซึ่งจะเข้ามาช่วยเรื่องของการรับมือกับแรงสั่นสะเทือนต่างๆ เกือบจะทั้งหมดที่นาฬิกาจะได้รับ ถือเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ Richard Mille บุกเบิกให้กับกลไกนาฬิกาสวิสเลยครับ กลไกยังมาพร้อมกับ Variable Inertia Balance Wheel ที่ช่วยเรื่องของความแม่นยำของนาฬิกา และความเสถียรของนาฬิกานั่นเองครับ และกลไกตัวนี้ยังสามารถสำรองพลังงานได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า ชั่วโมงนั่นเองครับ หน้าปัด dial ใช้เป็นหน้าปัดแบบ skeleton dial ที่โปร่งใสและมองเห็นกลไกการทำงานของนาฬิกาได้อย่างชัดเจนครับ การขยับของชิ้นส่วนต่างๆ การยึดของชิ้นส่วนต่างๆ และงานขัดเงาต่างๆ บอกเลยว่าดูดีมากๆครับ เข็มของนาฬิกาก็ถูกออกแบบมาได้อย่างดี มีเข็มหลักชั่วโมง เข็มนาที เข็มวินาที ที่ใช้บอกเวลาก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่ซับซ้อนในการดูเวลาครับ เพราะสิ่งที่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยพยายามนำเสนอไม่ใช่ลูกเล่นในการดูเวลา แต่เป็นการที่นาฬิกานั้นสามารถรับมือกับแรงต้าน แรงกดดันแรงเหวี่ยงต่างๆได้ดี และเป็นแนวหน้าของโลกเลยนะครับสำหรับนาฬิกาประเภทนี้ เม็ดมะยมเป็นแบบสกรูดาวที่มีการเคลือบยางโพลิเมอร์ล้อมรอบด้วยนะครับ ที่ช่วยให้การปรับเวลาของผู้สวมใส่นั้น สามารถปรับได้ง่ายขึ้น และก็เป็นการรักษาพื้นผิวของรอบเม็ดมะยมไว้ด้วยครับ และเม็ดมะยมก็สามารถกันน้ำลึกได้ สามสิบ เมตรครับ ฟังก์ชันการควบคุมเวลาต่างๆเนี่ยก็สามารถดึงมาในตำแหน่งที่หนึ่งเพื่อควบคุมเวลาได้เลย โดยจะมีการแฮ็กเข็มวินาทีในขณะปรับเวลาด้วยนะครับ เพื่อช่วยให้การตั้งค่าเวลานั้นละเอียดระดับวินาทีกันเลย กระจกหน้าปัดทำมาจาก sapphire crystal แบบหลังเต่าครับ ที่ทำให้มองเห็นหน้าปัดได้กว้าง และมองเห็นได้อย่างชัดเจน และ sapphire ที่ใช้ก็สามารถกันรอยขีดข่วนได้ดีใส มองเห็นกลไกเวลาได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับ ก็ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเลือกใช้เป็นกระจก sapphire crystal ทั้งหมด และ RM ยังเลือกใช้สายยางโพลิเมอร์อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์อยู่แล้วครับ โดยสายที่เลือกใช้เป็นสีขาวเพื่อให้ล้อกับตัวเคสและขอบหน้าปัดที่ทำออกมาเป็นสีขาวเช่นกัน และสายยางยังมาพร้อมกับช่องระบายอากาศ ที่ทำให้ผู้สวมใส่นั้นไม่รู้สึกอึดอัดข้อมือแต่อย่างใด และสายนั้นมาพร้อมกับตัวล็อก buckle ที่มาเป็นแบบรูเข็มขัด ที่สามารถเลือกรูเพื่อปรับระดับความแน่นได้เข้ากับข้อมือได้หลากหลายมากขึ้น และยังมีตัวล็อกบานพับอยู่อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ที่ช่วยให้การสวมใส่นาฬิกานั้นจะไม่หลุดออกจากข้อมืออย่างแน่นอนครับ ตัดมาที่บริเวณด้านหลังของ Richard Mille เรือนนี้กันบ้างครับ จะเห็นกลไกการทำงานของ Caliber อาร์ เอ็ม ยู แอล สอง ได้อย่างชัดเจน เห็นการขัดเงา เห็นการลบขอบมุม เห็นงาน Finishing ชั้นสูงต่างๆของช่างสวิตของ Richard Mille เห็นการขยับของตัว Balance Wheel และเห็นการยึดโครงสร้างต่างๆ ที่ดูแข็งแรงมากๆ กลไกดูมีมิติสุดๆ และโครงสร้างการยึดส่วนประกอบต่างๆ ก็ดูชัดเจนมากๆ งาน Finishing ก็สวย คือเป็นนาฬิกาที่มองเห็นกลไกการทำงานได้อย่างชัดเจนจริงๆ สรุปนะครับ RM ศูนย์ ห้า ห้า Bubba Watson คือนาฬิกาที่สามารถดูเวลาได้ง่ายมากๆครับ และการใช้งานเนี่ยไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เป็นนาฬิกา Luxury Sport ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย การขยับร่างกายการวิ่งหรือแทบจะกีฬาทุกประเภท แค่ยกเว้นว่ายน้ำเท่านั้นเองครับ แต่จะดีที่สุดเลยถ้าคุณเป็นโปรกอล์ฟหรือเป็นนักกอล์ฟ คือคนที่ชื่นชอบในกีฬากอล์ฟเนี่ยมันคือนาฬิกาที่ตอบโจทย์สุดๆ เพราะมันรับมือกับแรงเหวี่ยงต่างๆในการตีลูกกอล์ฟของคุณได้ สวมใส่ก็สบาย สายยางที่ออกแบบก็ระบายอากาศได้ดี และนี่นะครับผมขึ้นข้อให้ดูเลยนะครับ บอกเลยว่าสวมใส่สบายมากๆ และสายยางก็ระบายอากาศได้ดีจริงๆ รูปลักษณ์สีขาวที่สะดุดตา และมาด้วยวัสดุที่ยากต่อการที่จะสร้างขึ้นยากต่อการผลิตอย่างมากอย่าง เอ ที แซด Ceramic โดยรวมแล้วนี่คือนาฬิกาที่น่าสนใจมากๆครับ สมกับเป็นนาฬิกาแห่งนวัตกรรมจริงๆ ถ้าคุณกำลังตามหา Richard Mille สักหนึ่งเรือน นี่เป็นคำตอบให้คุณได้เลย สีสวยนวัตกรรมดูดี ต้านแรง G ได้ โอ้โห บอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวและ story ของนาฬิกาเรือนนี้ ก็ผมก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนจบดูมาจนถึงตอนนี้แล้วกดไลค์ให้สักนิดนะครับ กดแชร์ให้สักหน่อยถ้าชอบ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการรีวิวเรือนถัดไป ขอบคุณจริงๆนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch ทางเรามีจำหน่ายเกือบครบทุกแบรนด์ครับ สามารถแอดไลน์ Official ที่ทางเราขึ้นโชว์ที่หน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะจะมีอัปเดตนาฬิกาในสต็อกอยู่ตลอด ติดตามทั้งสองช่องทางมาได้เลยนะครับ และเข้ามาใช้บริการร้านเราได้เลยนะครับสำหรับร้านซ่อมนาฬิกาใจกลางเมือง เอ็ม วี เอ็น ที Service and Cafe ที่เป็นทั้งร้านซ่อมนาฬิกา และเป็นทั้งคาเฟ่ในตัว เปิดแล้วที่ห้างเกสรวิลเลจเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทุกสิ่งทุกอย่างกันไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปรีวิวครั้งถัดไปออกมา ขอบคุณมากครับ